เมื่อการศึกษาทำร้ายชีวิตคุณ นี่คือคุณนะฮะ และนี่ก็คือระบบการศึกษาที่ผู้ใหญ่เขาสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะการันตีว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ในสมัยเด็กคุณอาจจะมีความฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะเป็นนักดนตรี หรือว่าอยากจะเป็นจิตรกรผู้ที่มีชื่อเสียง แต่เมื่อคุณเข้าไปสู่ระบบการศึกษาที่ผู้ใหญ่สร้างมาให้คุณ เขาจะบอกว่าเพอเจอร์หน้าที่ของคุณคือ เรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ ภาษาอังกฤษ เรียนศาสนา เรียนเกษตร เรียนสปช กพอ เรียนหลักภาษาไทย เรียนคณิตเสริม เรียนศิลปะ นาฏศิลป์ไทย และวิชากระบี่กระบอง วิชาที่เรียนยากโคตรๆจากนั้นก็สอบให้ได้คะแนนดีๆ แล้วก็ไปเป็นหมอ ทนาย วิศวะ หรือไปเป็น CEO ของบริษัทไปเป็นเจ้าคนนายคนซะ นั่นแหละถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จที่แท้จริง นี่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ถ้าคุณมีความฝันอยากจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่โลกยุคนี้การศึกษามันไม่ตอบโจทย์คนสมัยใหม่อีกต่อไปแล้วครับ เพราะปัจจุบันเรารู้ดีว่าอินเทอร์เน็ตมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเราทำให้มันมีงานหลายงานที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องง้อใบปริญญาหรือว่าไม่ต้องง้อระบบการศึกษาไทยเลย ใช่ครับ สมัย 20 ปีก่อน 30 ปีก่อน การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมันจะเป็นการการันตีว่าเมื่อโตขึ้นคุณจะมีงานทำ แต่ยุคสมัยปัจจุบันนี้เรามีตัวอย่างให้เห็นมากมายแล้วครับว่าการศึกษาหรือว่าใบปริญญามันไม่ได้เป็นกุญแจ ไม่ได้เป็นประตู หรือไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเริ่มต้นสร้างเส้นทางนายตัวเอง หรือทำให้ชีวิตของคุณเองประสบความสำเร็จเลย การประสบความสำเร็จในการเรียนเนี่ยครับไม่ได้เป็นเครื่องการันตีเลยครับว่าชีวิตนี้คุณจะประสบความสำเร็จตามที่ระบบการศึกษาเขาว่าเอาไว้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ นี่คือ Cone of Learning นะครับ ซึ่งเขาจะอธิบายนะครับว่าประสิทธิภาพการเรียนรู้แต่ละประเภทเนี่ยมันจะส่งผลต่อมนุษย์อย่างไรบ้าง ลองดูนะครับที่ยอดสุดของพีระมิดนะฮะ ถ้าเราอ่านเราจะเรียนรู้ได้แค่ 10%ถ้าเราฟังเราจะเรียนรู้ได้แค่ 20%และถ้าเราดูรูปหรือว่าดูวิดีโอเราจะเรียนรู้ได้แค่ 30%ครับ และลองดูนะฮะว่าการเรียนรู้ที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดคืออะไร ด้านล่างสุดเลยครับ เรียนรู้จากแบบจำลองหรือว่าประสบการณ์จริงๆทำในสถานการณ์จริง ลงมือจริง แก้ไขปัญหาจริงๆ และลองเดาดูสิครับว่า 16 ปีที่เราอยู่ในระบบการศึกษา เราใช้การสอนแบบบนพีระมิดหรือฐานพีระมิดครับ ไม่ต้องเถียง เราใช้การเรียนการสอน 16 ปีไปกับการอ่าน ฟัง ดูรูปภาพ แล้วก็ดูวิดีโอ ในขณะที่คนที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตจริง ๆ เขาจะเรียนรู้จากการลงมือทำ เรียนรู้จากการนำตัวเองไปสู่สถานการณ์จริง แก้ไขปัญหาจริง ๆ นี่อาจจะเป็นคำตอบของคำถามนะครับว่าทำไมคนที่เรียนไม่จบ ถึงมักประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มีเกรดเฉลี่ยดีๆ นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์ที่มันสูงกว่าความรู้ และประสบการณ์นั้นไม่ได้จากการอ่าน ไม่ได้จากการฟัง ไม่ได้จากการดูครับ แต่มันได้จากการลงมือทำเท่านั้น และระบบการศึกษาล่ะ เขาสอนเรื่องการลงมือทำหรือเปล่า ใช่ครับเขาสอน แต่เขาสอนเอาปีสุดท้ายที่คุณเรียนนั่นแหละ คุณเรียนมา 16 ปี และเขาก็มาสอนวิธีการทำงาน 3 เดือน ด้วยการผลักคุณนะครับไปฝึกงานกับบริษัทคนอื่น โดยที่ไม่ได้บอกอะไรคุณเลย เชื่อผมไหมครับ ผมรู้สึกว่าฝึกงาน 3 เดือนเนี่ยได้อะไรเยอะกว่าการเรียนในระบบการศึกษา 16 ปีเต็มๆซะอีก อาจจะดูโอหังนะฮะ แต่ว่าผมก็เชื่อมั่นของผมแบบนี้แหละครับ และสิ่งที่ร้ายที่สุดในระบบการศึกษานะครับก็คือไม่เปิดโอกาสให้เด็กตั้งคำถามว่าเราเรียนไปทำไม และทำไมหลักสูตรต้องเป็นแบบนี้ ผมจบศิลปกรรมออกแบบนิเทศศิลป์มา และตอนที่ผมสมัครงานครั้งแรกในชีวิต ผมเอาใบเกรดเฉลี่ยของผมไปยื่นให้กับนายจ้างครับ และผมก็หวังว่าเขาจะรับผมเข้างานทันทีเลยแต่ไม่ครับ เขาบอกกับผมว่าลองทำงานให้เขาก่อน 2 ชิ้น ถ้างานผ่านเขาถึงจะรับ แล้วเขาให้ผมทำอะไรรู้ไหมครับ เขาให้ผมทำงาน Photoshop ซึ่ง Photoshop เนี่ยไม่ต้องใช้ใบปริญญาก็ได้ เพราะผมทำเป็นตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งแล้ว ผมเรียน 16 ปีเพื่อมาทำงาน Photoshop เหรอ และเงินเดือนก็ 13,000 บาทครับ และเมื่อวันหนึ่งแม่ของผมเป็นมะเร็ง ผมย้อนกลับไปมองระบบการศึกษาไทย ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดก็คือ ผมควรจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดีครับ แม่ผมเป็นมะเร็ง และผมก็ไม่อยากทำงานประจำแล้ว ไม่มีคำตอบทำไมหลักสูตรการศึกษาถึงไม่มีสอนเรื่องวิชา ถ้าวันหนึ่งเกิดวิกฤตในชีวิต เราจะต้องรับมืออย่างไร แม้แต่วิชาสปช.ก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ ขอบคุณมากครับ ตั้งแต่โลกของเราเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวนะครับ โลกของเราเปลี่ยนแบบเดือนต่อเดือน สัปดาห์ต่อสัปดาห์ บางทีวันต่อวัน ในขณะที่มนุษย์ส่วนใหญ่ทั่วทั้งโลกจำเป็นที่จะต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลง แต่ระบบการศึกษาไทยไม่เคยเปลี่ยน สมัยก่อนไม่มีนะครับการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต รับจ้างฝรั่งทำงานผ่านข้ามโลกโดยส่งงานผ่านอินเทอร์เน็ต แต่สมัยนี้มีแล้วทำไมระบบการศึกษาไทย ถึงไม่สอนให้คนไทยลองหาเงินด้วยวิธีนี้บ้าง ปัจจุบันมีเครื่องมือมากมายครับที่ทำให้เราสามารถมีรายได้ โดยเขาเองก็มีรายได้จากการที่เราได้ขายของ เช่นแอปพลิเคชันขายอีบุ๊กขายรูป ขายความสามารถ แพลตฟอร์มวิดีโอที่จะแสดงโฆษณาเพื่อให้เราเนี่ยนะครับมีรายได้ Affiliate Program หรือว่าการขายของผ่านซอฟต์แวร์ต่างๆ คือสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้ได้ฟรี และที่สำคัญคือมันดีมันทำเงินได้จริง ระบบการศึกษาไทยก็ทำเหมือนกับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งชั่วร้าย เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญกับชีวิต เป็นสิ่งที่นักเรียนไทยใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย มันสู้วิชาคณิตศาสตร์สปชกพอ และวิชาดีๆที่ระบบการศึกษาไทยจัดไม่ได้ และถ้าคุณเซ้าซี้ไปอีกนะครับ รวมถึงเอาคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางนั้นเนี่ยมายื่นให้พวกเขาดู ระบบการศึกษาไทยก็จะตอบว่ามันเป็นเรื่องฉาบฉวยและมันไม่มั่นคง มั่นคงเหรอ ยุคนี้มีอะไรมั่นคงบ้างครับ มันไม่เหลือความมั่นคงให้คุณแล้ว แล้วเรื่องรายได้อีกล่ะทำไมระบบการศึกษาไทยถึงไม่สอนเรื่องรายได้ พวกเขาบอกว่าเงินเป็นสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องคิด ไว้เรียนจบก่อนค่อยคิด ตอนนี้หาความรู้ไปก่อน แล้วเราหาความรู้เพื่ออะไรล่ะครับ เราหาความรู้เพื่อไปหาเงินใช่ไหม แล้วทำไมระบบการศึกษาไทยถึงไม่สอนเรื่องหาเงินตรงๆไปเลย มัวแต่อ้อมค้อมสอนความรู้ที่เราแทบไม่ได้เอาไปใช้ในชีวิตจริง ก็เหมือนกับที่พี่โน้ตอุดมบอกนั่นแหละครับ มีใครบ้างเวลาถูกคนร้ายเข้ามาจะปล้นและใช้วิชากระบี่กระบองหยิบดาบจับจีบแทงจ้วง ป้องกันตัวเอง ไม่มีไง มีเรื่องตลกของฝรั่งนะครับเขาเล่ากันมาว่า ใครเป็นคนออกแบบระบบนี้วะ คุณจะต้องหาเงินเพื่อส่งลูกคุณไปจ่ายเงินให้กับระบบการศึกษา และให้ระบบการศึกษาสอนวิธีการหาเงินให้กับคุณ และคุณก็ออกมาทำงานหาเงินเพื่อส่งลูกของคุณไปยังระบบการศึกษาอีกทำงานหาเงินส่งเพื่อการศึกษาและให้การศึกษาปั๊มงานให้กับคุณ แล้วคุณก็วนออกมาทำงานหาเงินส่งให้การศึกษา ใครมันออกแบบระบบนี้ครับ ดังนั้นจงรู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าที่ระบบการศึกษากำลังทำร้ายคุณอยู่นั้น เพราะว่าเขาบังคับให้คุณใช้เวลา 16 ปีไปกับการเรียนที่ไร้ประสิทธิภาพอย่างเช่นการอ่าน ฟังและดู ในขณะที่การเรียนที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดก็คือการลงมือทำและปฏิบัติในสถานการณ์จริงนั้น เขาไม่ได้พูดถึงเลย ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในยุคนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าระบบการศึกษามันไม่สามารถส่งคุณไปถึงฝั่งฝันได้แล้ว ลองดูชีวิตจริงก็ได้ครับ มีคนเก่งมากมายขนาดไหนที่ตอนนี้ตังค์ไม่พอใช้ รายได้ไม่พอจ่าย และไม่มีความสุขกับการทำงาน แต่ก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะกลัวความล้มเหลว ผมว่าความล้มเหลวมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ครับนั่นเป็นการเรียนรู้แบบ 90% ซะด้วย ถ้าคุณยังเป็นนักศึกษาอยู่ ผมก็ไม่ได้บอกให้คุณลาออกจากมหาลัยเลยนะฮะ แต่ขอให้คุณนะครับพยายามหาประสบการณ์ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ด้วย ประสบการณ์มีมูลค่าสูงกว่าความรู้ครับ ความรู้ช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้เส้นทางที่จะเดิน แต่ประสบการณ์จะทำให้คุณรู้วิธีเดินนะฮะ ส่วนคนที่สำเร็จการศึกษาออกมาแล้วนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองสำเร็จการศึกษานะครับ บนโลกนี้นะฮะยังมีอะไรให้คุณได้เรียนรู้อีกเยอะมากๆ คุณลองเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้สิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองดูครับ แน่นอนครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่พูดขึ้นมาตามความรู้สึกของผมเท่านั้น มันอาจจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าระบบการศึกษาเนี่ยเขาสอนให้คุณหาคำตอบที่ถูกต้องเพียงแค่คำตอบเดียว แต่ชีวิตจริงมันมีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่า1คำตอบอย่างแน่นอนครับ การศึกษาในระบบจะทำให้คุณมีงานทำแต่การศึกษาด้วยตัวเองจะทำให้คุณสร้างงานเป็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเองครับผม Startyourway กันเถอะครับ